มาต่อกันที่ EP ที่ 2 เลยก็แล้วกันท่านผู้ชมครับครึ่งทาง 45 กิโลเมตรนะฮะของบ่าวโบ้นะกับการเดินทางไปกาญจนบุรี สวัสดีครับผมสำบายดีพี่น้องป้องปายที่เคารพรักทุกท่านบ่าวโบ้โซล่าเสียงแคนเล่ามาแล้วมาแล้วพี่น้องเอ้ยเสียงเจ้าเจ้ามาแล้วนะฮะมาเอาแนวไปไหวมาเอาแนวไปหวานยาสไลเอาความขี้คร้านไปไวดอกเห็ดแนวเด้อดอกเห็ดแนวเด้อนะฮะณตอนนี้เวลานี้นะฮะบ่าวโบเองก็อยู่ที่นะฮะถนนนะฮะพิเศษเป็นทางหลวงพิเศษนะมอเตอร์เวย์ M81 นะฮะ ก่อนหน้าที่บ่าวโบรีวิวนะฮะขึ้นจากทาง ถนนหมายเลข9นะฮะกาญจนาทางด้านทิศตะวันตกเนี่ยอยู่ที่บางใหญ่นะฮะ ก็ตอนนี้เป็นเวลา8โมง25นาทีนะฮะก็ถือว่า26นาทีแล้ว26นาทีแล้วครับการเดินทางไปกาญจนบุรีนั่นเอง พี่น้องเอ๋ยสังเกตเห็นได้บ่นะฮะถนนเรียบถนนงามเนี่ยเป็นบางช่วงบางตอนที่บ่าวโบได้เห็นนะฮะ ถนนก็คือถนนนั่นแหละว่าสั่นนะฮะถนนก็เป็นถนนธรรมดาเอียงเอียงนักหนาของบ่าวโบเอียงนักหนาเนี่ยฮะเจ้าคือสิเอียงนักหนากระดอกกระเดียแท้ นะฮะเห็นถนนก็ถือว่าตื่นหูตื่นตา ย้อนว่าประเทศบ้านบ่าวโบบ่มีเนาะพี่น้องเอ๋ยนะเห็นไหนก็ได้แค่ชื่นชมนะฮะได้แค่โอ้ยฝันไปฝันไปนะฮะ ฝันไปว่ามีถนนงามบ้านเจ้าของที่จริงแล้วบ่แม่นบ่แม่นเด้อบ่แม่นเด้อนะฮะนี่คือประเทศไทยนี่คือไทยแลนด์ นี่คือการก่อสร้างที่บอกเลยว่าพัฒนาไปสู่ความรุ่งเรือง ถนนไปฮอดไส นะฮะความพัฒนาการจะเข้าถึงนั่นเอง นี่จะมีการก่อสร้างบางช่วงบางตอนนะฮะถนนเส้นนี้ถือว่ายังบ่แล้วเสร็จกับการก่อสร้างเด้อพี่น้องเด้อนะฮะ เพิ่นก็ยังมีการก่อสร้างและก็ปรับปรุงไปอยู่ เรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย เพราะว่าเพิ่นยังบ่ทันเปิดใช้บริการ เป็นทางหลวงที่ยังไม่มีเก็บค่าผ่านทางนะครับ เป็นทางหลวงพิเศษที่ขึ้นได้เฉพาะ รถสี่ล้อณตอนนี้เนี่ยถ้าเพิ่นเปิดใช้แล้วอาจจะมีรถบรรทุกนะฮะ6ล้อขึ้นไป แล่นถนนเส้นนี้ถนนเส้นนี้ถือว่าได้ว่าเป็นถนนที่ย่นระยะการเดินทางที่บ่าวโบเกริ่นไปก่อนหน้าเนี่ยฮะ1ชั่วโมงนะฮะท่านผู้ชมครับถ้าขับไปเรื่อยๆก็ชั่วโมงนิดๆเนาะพี่น้องเนาะขับแบบกินลมชมวิวไปเรื่อยๆนะฮะนี่คือการสำรวจของประเทศไทยนี่คือการสร้างถนนของประเทศไทย หลายๆต่อหลายครั้งนะฮะที่บ่าวโบเองพลาดต่อพลาดโอกาสในการขึ้นมารีวิวนะฮะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณคนไทยนะที่คอยแนะนำและก็ผลักดันบ่าวโบและขอบคุณประเทศไทยที่ให้โอกาสและขอบคุณประเทศไทยที่มีสิ่งดีๆให้บ่าวโบได้นำเสนอนะฮะ ช่วงปีใหม่นะช่วงสงกรานต์นะฮะ มี FC คนไทยเพิ่นก็คอยส่งข่าวคอยบอกบ่าวโบว่าให้มารีวิวให้มารีวิวนะฮะ บ่าวโบเองนะฮะก็ถือได้ว่าช่วงวันหยุดเนี่ยก็ กลับบ้านเนาะพี่น้องเอ้ยพลาดโอกาสในการมารีวิวมื้อนี้ก็ได้ว่า อยากมาเบิ่งนะอยากมาเห็นอยากมาสัมผัสโดยตาของตัวเอง นี่คือมอเตอร์เวย์ M81 นะฮะจะเปิดให้ใช้ช่วงท้ายๆอาทิตย์นะฮะของทุกๆอาทิตย์นะฮะและวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะฮะวันที่ 8 เดือน 6 ปีพ.ศ. 2568 นั่นเองนะฮะเพิ่นจะเปิดให้ใช้ชั่วคราวนะฮะตั้งแต่วันศุกร์นะฮะตอนบ่ายวันศุกร์นะครับ15 นาฬิกาเนี่ยของวันศุกร์เนี่ยไปจนถึงนะฮะวันจันทร์นะฮะ9 นาฬิกาของวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะถือได้ว่าตั้งแต่วันศุกร์ถึงวันจันทร์นั่นเองนะเพื่อนะฮะ หลายๆคนเนาะพี่น้องเอ้ยนะหรือว่าคนไทยที่เพิ่นอยู่ในกรุงเทพ นะครับหรืออยู่ไสก็แล้วแต่เนาะ หรือว่านครปฐมนะฮะหรือว่า พี่น้องต่างประเทศนะที่เพิ่นจะไปเที่ยวกาญจนบุรีว่าจะเป็นการล่องแพการทำบุญไปเขาวัดเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าการไปเที่ยวสะพานนะสะพานมอญสะพานรถไฟสายมรณะแม่น้ำแควนะฮะก็ถือได้ว่า เส้นทางนี้ ตอบโจทย์เลยเนาะพี่น้องเนาะไปเช้าเย็นกลับเวลาเหลือเฟือแน่นอนในการเดินทาง นี้แหละพี่น้องเอ๋ยนาทีบ่าวเองอยากให้เห็นและก็ให้สัมผัสด้วยตา เป็นถนนที่บอกไว้ได้ว่า สร้างขึ้นมา เพื่อนะฮะเพื่อ บรรเทาการจราจรนะฮะพี่น้องเอ๋ยนะ ที่จะมุ่งหน้าออกไปทางกาญจนบุรีนะฮะเป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจนะฮะพี่น้องเอ๋ยนะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะฮะเพราะว่า ผู้คนที่เดินทางก็ต้องไปจับจ่ายใช้เงินนะฮะไปเที่ยวนะฮะก็ไปทางกาญจนบุรีอาจจะบอกได้ว่า กาญจนบุรีอาจจะเป็นจังหวัดที่ ขึ้นชื่อในแหล่งการท่องเที่ยวนะฮะ แต่ว่ากาญจนบุรีก็ยังมีพื้นที่เกษตรกรรมพี่น้องเอ๋ยกันหลายเนี่ยนี่เห็นเหมือนเป็นสวนอ้อยนะฮะไร่อ้อยนะฮะเหมือนไร่อ้อยควายรักด้วยพี่น้องเอ้ยนะฮะ แล้วก็จะมีผักนะฮะทุ่งนาที่บ่าวโบ้เดินทางผ่านมาได้เห็นเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นวิวที่สวยงามเหมือน อาจจะว่าคนละวิวคนละ feel กับ มอเตอร์เวย์ M6 นะฮะบางปะอินโคราชนะฮะจะเห็นไร่อ้อยนะฮะไร่อ้อยด้านล่างนะฮะ และตอนนี้อีก 7 กิโลเมตรบ่าวโบ้เองก็จะถึงกำแพงแสนนะฮะกำแพงแสนท่ามะกาอีก28กิโลเมตรนะฮะกำแพงแสนนี่จะอยู่จังหวัดบ้านโป่งราชบุรีบอกพี่น้องเอ้ยนะหรือว่านครปฐมนะฮะส่วนท่ามะกาก็อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดกาญจนบุรีนั่นเอง ตอนนี้เป็นถนน2เลนครับพี่น้องครับ2เลนและจะมีพื้นที่ด้านขวามือเหมือนเป็นพื้นที่ปลอดภัยนะฮะ อ๋อ นี่แหละประเทศไทยนี่เก่งนะเก่งในการออกแบบนะ ในการสำรวจพื้นที่ในการเฮ็ดถนนนะฮะเฮ็ดถนนแบบใดเพื่อจะให้ผู้ชมใช้ถนนนะ ได้สะดวกสบายและก็ปลอดภัยนะพี่น้องในการเดินทาง ว่าจะเป็นช่วงยามเว็นแล้วก็ยามกลางคืนเนี่ยนะคุณนะเสาไฟยาว พี่น้องคิดเบิ่งพี่น้องคิดเบิ่ง96กิโลเมตรในการก่อสร้าง บ่แม่นใกล้เด้พี่น้องเอ้ยนะครับมันไกลขนาดนะฮะ1ชั่วโมงนะในการเดินทางนะฮะ คิดเบิ่งว่าเส้นทางที่เพิ่นสร้างเนี่ย ยาวไกลขนาดใด เนี่ยแล้วก็เป็นพื้นที่ของชาวบ้านที่มีพื้นที่ทำไร่ทำสวนนะฮะ แล้วก็จะมีการเวนคืนแล้วก็จะมีการตัดพื้นที่นะฮะแล้วก็จะมีการจ่ายค่าชดเชย นี่แหละพี่น้องเอ๋ยนะ ประเทศไทยเงินมากมายมหาศาลเพียงใด สร้างเนี่ยและก็จะสร้างอีกสร้างเรื่อยๆสร้างตลอดไป และท่านผู้ชมครับถนนนี้ใหม่คลิกอยู่ตลอดเวลา นะฮะและถนนนี้ก็จะมีอายุการใช้งาน นะฮะและก็จะมีหลุมมีบ่อในการ สึกหรอ และประเทศไทยก็จะมีงบประมาณในการสร้างใหม่นะท่านผู้ชมครับ โอ้โห อันนี้ว่าใส่ไปตลอดไปได้เพียงเลยนะ อีกจักปีจักปีด้วยนะฮะถนนมันมีอายุการใช้งานจักปีอยู่เพียงเลยนะเพิ่นจังมีการ สร้างใหม่และบูรณะใหม่นะพี่น้องซ่อมแซมใหม่ นะฮะ จากถนนเส้นนี้ยังเป็นลาดยางอยู่นะท่านผู้ชมครับและบางส่วนบางตอนจะได้เห็นเป็นเหมือนคอนกรีตเนี่ยคอนกรีตอาจจะเป็นพื้นที่ดินที่ เป็นดินแบบว่า บ่แน่นนะท่านผู้ชมครับบ่แน่นเพิ่นอาจจะใช้เป็นคอนกรีตก็เป็นได้เนาะเดี๋ยวบ่าวจะรีวิวไปเรื่อยๆนะไปจนไปฮอดทางลงทางด่วนกาญจนบุรี ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีนั่นเอง มาแล้วเด้อมาแล้วเด้อพี่น้องเอ๋ยนะท่านใดที่แนะนำบาวโบนะมาตามคำเชิญแล้วเด้อมาตามคำเชิญแล้ว มาได้เห็นมาได้สัมผัสของจริงของแท้ มื้อนี้มาผู้เดียวมาผู้เดียวเด้ชวนบ่าวทองเรามาแล้วก็บ่มานำบ่ว่าเราบอกว่าเราเจ็บหัวเราปวดหัวอย่างแห้ง ก็เลยบ่ได้มีโอกาสได้มานำบ่าวโบบ่าวโบก็ได้ถือโอกาสมาผู้เดียวนะท่านผู้ชมครับมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับเป็นการไปเฮ็ดงานเด้อเนี่ยการเดินทางของบ่าวโบนี่คือการไปเฮ็ดงานนะบางท่านก็จะบอกว่าอุ้ยอาชีพขับรถเป็นอาชีพต้องห้ามบ่แม่นพี่น้องเอ้ยนะรถที่บ่าวโบใช้นี่เป็นรถที่ ใช้ระหว่างการเดินทางเพื่อไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าบริษัทบ่าวโบเองเพิ่นก็ถือว่า รับเหมาเนี่ยรับเหมาอยู่ในพื้นที่ทั่วประเทศไทยเนาะเพิ่นเฮ็ดโซลาร์เซลล์นั่นเองนะฮะบ่าวโบก็ต้องไปเบิ่งไปซ่อมแซมไป ซอยเหลือแหละฮะเพราะว่าเป็นผู้ซอยสร้างแล้วก็ไป ถ่ายรูปแล้วก็ เบิ่งรายละเอียดแล้วก็มารายงานเฒ่าแก่รายงานเจ้านายนั่นเอง มีความสุขเลยมีความสุขเด้กับการเดินทางมื้อนี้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 พี่น้องเอ๋ยนะ ว้าด้านหน้าของบาวโบจะเห็นเหมือนอีกชั้นหนึ่งของถนนเนี่ย อีกชั้นหนึ่งได้เลยพี่น้องเอ๋ยนะชั้นหนึ่งของถนน ทางออกด้านซ้าย เพิ่นยังบ่ทันเปิดใช้เด้อทางออกนะฮะ เพราะว่าถนนเพิ่นยังบ่แล้วเสร็จนะฮะเพิ่นอาจจะมีการก่อสร้างนะการก่อสร้างด่านเก็บเงินนะครับ โอ้เพลิดเพลินนะพี่น้องเลยแนะนำนะฮะเป็นอีกหนึ่งเส้นทางนะฮะท่านผู้ชมครับถ้าอยากจะไปเที่ยวกาญจนบุรีหรือว่าไปพักผ่อนนะครับก็ วันศุกร์ตอนบ่ายนะก็เดินทางเสาร์อาทิตย์นะฮะเพลิดเพลินกับการเดินทางนะเพลิดเพลินกับการได้เห็นนะนี่ท่านผู้ชมครับป้ายบอกทาง ท่าม่วงอีก31กิโลเมตรกาญจนบุรีอีก41กิโลเมตรนะฮะ ขอนทางแล้วครึ่งขอนทางแล้วที่บาโบเดินทางมา คลิปนี้ต้องเป็นคลิปที่บอกไปเลยว่ายาวแห้งยาวแห้งให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้เห็นได้สัมผัสนำบ่าวโบเอง อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะฮะพื้นที่ก็จะเป็นพื้นที่ ไร่สวนนะฮะ แล้วก็จะเป็นพื้นที่ทุ่งนานะฮะ ก็จะเป็นภาพที่เขียวนะฮะ นี่เลยนะท่านผู้ชมครับเขียวอยู่ตลอดเวลานะฮะ โอ้โห เพลิดเพลินเลยพี่น้องเลยนะ มองเห็นท้องฟ้ามองเห็นก้อนเมฆนะฮะบน PM เลยเด้ และสิ่งที่บาโบ ตะลึงไปหลายกว่านั้น เสาไฟสปอตไลท์ตรงกลางพี่น้องเลยนะยาวไปตลอดเส้นทางเลยพี่น้องป๊าดคิดเบิ่งว่าค่าใช้จ่ายเสาไฟหนึ่งนี่เท่าใดพี่น้องคิดเบิ่งเท่าใดนะฮะ โธ่ ประเทศไทยมีเงินมากมายมหาศาลนะฮะ ทุ่มงบประมาณในการก่อสร้างนะฮะเพื่อนะฮะการพัฒนาของประเทศไทย นะฮะเชื่อได้ว่านะฮะคนต่างชาติคนฝรั่งหรือว่ายุโรปนะเอเชียทางอื่นเนี่ยเพิ่นมาเห็นเพิ่นจะแบบว่าโอ้โหประเทศไทยนี่ สุดยอดเนี่ยสุดยอดเบิ่งที่ถนนหนทางสะดวกสบาย นะฮะ นี่คือประเทศที่น้ำไหลไฟสว่างนะท่านผู้ชมครับ สถานีบริการทางหลวงอีก1กิโลเมตรนะหมายความว่า คือสถานีที่ จะเป็นสถานีที่บริการห้องน้ำนะฮะห้องน้ำ หรือว่าเจ้าหน้าที่ให้ความช่วยเหลือนะฮะกรณีที่ฉุกเฉินนะฮะรถเนี่ยอาจจะมีการ เกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยนะครับก็จะได้รับการช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ นะฮะทางหลวงนะจะมีการแจ้งนะครับไม่ใช่ว่าทาง ยิงยาวเนี่ยไม่มี ศูนย์บริการนะไม่มีห้องน้ำเลยมีท่านผู้ชมครับมีนะฮะนี่ไง นี่ แต่ว่ามันมีปั๊มน้ำมันเด้อพี่น้องเด้อนะทันที จะขึ้นมาก็ต้องเติมน้ำมันเบิ่งน้ำมันให้พร้อมนะถ้าน้ำมัน ขีดแดงแล้วควรเติมนะควรเติมก่อนขึ้นเพราะว่าด้านบนนี้มันมีปั๊มน้ำมันเด้ปั๊มน้ำมันเด้นะฮะสังเกตเห็นได้ว่าซ้ายมือบาบูนะจะมีเหมือนรั้วนะฮะรั้วที่ป้องกันสิ่งที่มีชีวิตนะฮะเดินเข้ามา ในถนนนะฮะ แต่ป้องกันบ่ได้ก็คือนกนะฮะเพราะว่าเพิ่นจะมีป้ายบอกทาง ระวังนกระวังนกนะฮะ นี่คือ จุดบริการนะจุดบริการประชาชนนะฮะด้านซ้ายมือเนี่ยห้องน้ำนะครับพี่น้องครับนี่ จะมีเจ้าหน้าที่ด้วยเจ้าหน้าที่คอยบริการ โอ้ ปลอดภัยนะก็ดีเนาะนี่แหละประเทศไทย ป๊าโถ สุดยอดสุดยอดบ่น่าเชื่อนะว่าประเทศไทยจะ สุดยอดขนาดนี้นะ ท่านใดที่เบิ่งคลิปวิดีโอบาวโบนี่เบิ่งเด้อตีตาเบิ่งคักๆแน่ประเทศไทยบ่เจริญหม่องใดประเทศไทยบ่เจริญหม่องใดมาเบิ่งมาเบิ่งนะมาเบิ่งเอามาเบิ่งเอานะ โอ้โห พุ่นพี่น้องพุ่นมองไปจะเห็นภูเขาแล้วนะ จะเข้าไปในพื้นที่ของจังหวัดกาญจนบุรีแล้วอีกบ่โดนอีกบ่ไกล ป๊า โธ่ อ่อนซ้อนเด้อ่อนซ้อนเด้เห็นแล้วอยากได้เห็นแล้วอยากได้เนี่ยฮะ เอาไปไว้บ้านเด้ให้พี่น้องบ้านเฮาใช้นะฮะมีถนนเส้นนี้นะความเจริญไปแน่นอนพี่น้องเอ้ยนะ ถนนบ่ดีไผสิอยากไป เนี่ยต่อให้มีแหล่งท่องเที่ยว งามขนาดไหนก็น้อยคนที่จะเดินทางไปเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเอาอย่างประเทศไทยเนี่ยเป็นปูทางให้ไปเรียบร้อยเด้ ปูทาง เข้าถึงจุดเข้าถึงแหล่งท่องเที่ยวเลย นะฮะถ้ามีถนนดีแบบนี้นะฮะนักลงทุนก็อยากไปลงทุนนะฮะ เฮ็ดโฮมสเตย์เฮ็ดรีสอร์ทเฮ็ดแหล่งท่องเที่ยวนะ โอ้ย นั่น มองไปไกลๆป้ายเขียวๆนะพี่น้องเอ้ยนะ จะเห็นเนี่ยเด้ จะเห็น ป้ายบอกทางนะฮะป้ายบอกทางอีก2 กิโลเมตรนะฮะ จะออกไปเชื่อมต่อนะฮะ ออกไปเชื่อมต่อกับ พระแท่นดงรังพระแท่นดงรังนะฮะ ท่ามะกานะฮะอีก2 กิโลเมตรโอ้โห ตอนนี้ก็บอกกันเลยว่าเข้ามาในพื้นที่ของจังหวัดกาญจนบุรีแล้วอีก20 กว่ากิโลเมตรบาวโบก็ที่ว่าจะลงไป จุดสิ้นสุดของ ทางด่วนพิเศษ M81 บางใหญ่กาญจนบุรี ว้าว นี่ อ๋อถนนดีนะยอมรับยอมรับยอมรับนะฮะ สมกับว่าเป็นทางด่วนอีดีสมกับว่าเป็นมอเตอร์เวย์อีดีพี่น้องเอ้ยนะ บ่มีงัวมีควายนะย่างเข้ามานะฮะบ่มีหลุมมีบ่อเนี่ย แล้วก็ยังบ่ทันมีการเก็บเงินเนาะพี่น้องเอ้ยนะฮะ นี่แหละคือทางด่วนนะทางด่วนประเทศไทยจะเป็นแบบนี้นะครับครับมอเตอร์เวย์จะเป็นแบบนี้นะฮะ และบ่าวบ่ไปเห็นทุ่งนานะฮะโอ้ทางก็ดีทางก็ดีนะจนคิดว่าเป็นทางด่วนนะอะไรมันเป็นทางด่วนเด้อพี่น้องเอ้ยนะแต่เป็นทางดีทางไปหน้า พระแท่นดงรังนะฮะท่ามะกาชิดซ้ายนะฮะ กาญจนบุรีตรงไปนี่ป้ายบอกทางบ่ต้องย่านหลงไปเลยนะฮะ ยาวๆเลยยาวๆเลยบ่ต้องย่านหลงเนี่ยฮะมาตรงนี้บ่หลงแน่นอน โอ้โห เบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อเนี่ยฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้ ให้พี่น้องบ้านเฮาได้เห็นได้สัมผัสนะฮะนี่คือต่างจังหวัดของประเทศไทย นี่คือไทยแลนด์ไทยแลนด์ว้าวไทยแลนด์เนี่ยทางออกท่านผู้ชมครับ ทางออกก็ถือได้ว่า ชัดเจนนะฮะมีสีนะฮะแต่มีสีบอกเตือนทางนะสีเหลียวนะพี่น้องไว้ก่อนที่จะเห็นชัดเจนนะฮะนี่ทางซ้ายก็มีนะครับเป็นทางออกนะเพิ่นยังมีการก่อสร้าง จุดด่านเก็บเงินก่อนนะฮะท่านผู้ชมครับเพิ่นก็เลยยังเปิดให้ทดลองใช้ ไปก่อนนะฮะโดยที่บ่มีค่าใช้จ่าย โอ้ ยาวไป ยาวไปพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย นี่แหละคือไทยแลนด์นี่แหละคือไทยแลนด์ นี่แหละคือประเทศไทยนี่แหละคือประเทศไทยบอกแต่เข้ากำบอกแต่ <laughs> คำเก่าบอกแต่คำเดิมมาเองมันก็เดิมๆแหล้ว FC บางท่านก็บอกว่าพี่น้องเอ้ยนะฮะ มันก็คือคอนเทนต์ของบาวโบเนาะบาวโบเองก็เดินทางนะจักใส่บาวโบเอาอีหยังมาให้พี่น้องได้เบิ่งนะกับเป็นถนนเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยถามมีคนเบิ่งบาวโบเองก็ยังแค่คือเก่าเนาะพี่น้องเอ้ยนะเพราะว่า จะบันทึกการเดินทางของตัวเองไว้ในสตอรี่ของตัวเองนะฮะไว้ในแอปนะฮะและไว้ในโซเชียลนะฮะการครั้งหนึ่งนะฮะอุ้ยพี่น้องเอ้ยนะฮะ มีเหมือนตัวเฮดนะฮะตัวเฮดเหมือนไม้เครื่องบินบ่พี่น้องเอ้ยนะตรงกลาง เครื่องบินนี่สามารถลงได้บ่พี่น้องเอ้ยนะหรือว่าเฮลิคอปเตอร์ เพราะว่าบาวโบสังเกตเห็นเหมือนมีวงกลมแบบเป็นตัวเฮดนะ นี่คือบันทึกการเดินทางของตัวเองเนาะพี่น้องเอ้ยนะเหมือนกับที่เราบันทึกไว้ในสตอรี่ในแอปอื่นๆนะฮะ นี่ก็เช่นเดียวกันของบาวโบนะฮะเอาคลิปวิดีโอนี้ลงไว้นะฮะเตือนใจตัวเองนะฮะ อีก10 ปีข้างหน้า อาจจะได้มาเบิ่งอาจจะได้มาเห็นแหละถนนเส้นนี้หรือว่าทางหลวงแผ่นดินแห่งนี้ทางพิเศษแห่งนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง ในหลายรูปแบบก็เป็นได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะประเทศไทยเพิ่นก็มีรัฐบาลที่มาบริหารนะฮะ มี โครงการแล้วก็มีนโยบายใหม่ๆเพื่อมา เฮ็ดนะแล้วก็สร้างสาประเทศชาติให้ พัฒนาทันโลกเนาะพี่น้องเอ้ยนะนี่ มองเห็นภูเขาแล้วมองเห็นภูเขาแล้ว และเส้นแบ่งจราจรที่ชัดเจนนะท่านผู้ชมครับที่ชัดเจน เส้นแบ่งจราจรที่บ่าวโมเคยไปเห็นนะฮะ มีการก่อสร้างยังไงนะฮะมีการออกแบบยังไงนะไปเห็นมาแล้วเป็นยังไงเนาะพี่น้องเอ้ย นี่ และสิ่งที่น่าทึ่งก็จะมีเสาไฟ นะฮะ และก็จะมีป้ายบอกทาง ทางออกจุดตัดกันนะฮะ ทางออกจุดไหน อำเภอไหน จังหวัดไหนนะฮะก็ได้เห็นนะพี่น้องเลยนะ โอ้ย บาวโบเองอาจจะมาช้านะแต่มาช้าดีกว่าบ่มาเด้อพี่น้องเอ้ยนะฮะเพราะว่าทางด่วนนี่มันเปิดให้ใช้ หลายเดือนแล้วเด้ <laughs> บาวโบเองมาช้ากว่าหมู่ก็ว่าได้เนาะ ก็ถือว่าหนุ่มลาวนะฮะหนุ่มลาวบาวโบเองรีวิวถนนประเทศไทยนะฮะรีวิวทางด่วนนะฮะประเทศไทย ซึ่งมีคนไทยหลายหลายคนที่มารีวิวเนี่ยเรื่องราวและข้อมูลบ่าวโบเองก็ไม่ค่อยจะ เก่งไม่ค่อยจะรู้เนี่ยสิ่งที่รู้คือบันทึกการเดินทางของตัวเองนะฮะทางผู้ชมบางท่านก็อาจจะบอกว่าบ่มีความรู้ก็อยากมีรีวิวนะฮะบ่มีความรู้ก็อยากจะมา บอกมาสอนบ่แม่นบ่แม่นเด้อนะฮะอยากให้ท่านผู้ชมนะฮะ อย่าตั้งความหวังนำบ่าวโบหลายเนาะบ่าวโบเองก็ถือได้ว่า รีวิวในสิ่งที่ตัวเองถนัดนะในสิ่งที่ตัวเองมักในสิ่งที่ตัวเองชอบ นะฮะเพื่อเป็นแนวทางในการรับชมนะฮะพี่น้องบ้านเฮาทางฝั่งลาวก็อยากให้บ่าวโบได้เห็นนะฮะ อยากเห็นนำบ่าวโบที่บางท่านก็บอกว่า จะไปประเทศไทยนะรีวิวถนนให้เบิ่งเด้อรีวิวถนนให้เบิ่งเด้อเนี่ยแน่นอนพี่น้องเอ้ยนะรีวิวให้เบิ่งแท้แน่นอน ก็ถือว่าบอกเพื่อนๆพี่น้องฝั่งลาวเฮาเด้อนี่มันเป็นช่องจราจรที่ห้ามหยุดเด้อถ้า ขับรถขึ้นมาแล้วนะเพิ่นบอกว่าห้ามหยุดห้ามจอดนะฮะ ถือได้ว่าทางด่วนเนี่ยก็เป็นทางด่วนที่ บ่ได้ให้เราไปจอดนะจอดเฉพาะรถที่ฉุกเฉินรถที่มีปัญหาเนาะเท่านั้นนะท่านผู้ชมครับ และสิ่งที่สำคัญคือความสะอาดและเคารพกฎจราจรนะฮะและให้มาถูกต้องตามกฎหมายเด้อพี่น้องเอ้ยนะฮะ อีกบ่โดนอีกบ่ไกลบาวบูจะไปฮอดแล้วนะทางออกทางลงทางจุดสิ้นสุดของ ทางหลวงพิเศษแห่งนี้มอเตอร์เวย์ M81 จะมองเห็นภูเขาเด้อเด้ภูเขาเด้อเด้ ที่ว่าจังหวัดกาญจนบุรีนี่ มีภูเขานะ ที่สวยงามนะพี่น้องเอ้ยนะเชื่อมต่อไปยังจังหวัดราชบุรีนะฮะ อ่อนซ่อนเด้อ่อนซ่อนเด้ อ่อนซ่อนประเทศไทยอ่อนซ่อนเมืองไทย นี่คือทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองนะฮะต่างจังหวัดของประเทศไทย นะฮะ จะอลังการอีกเช่นหนึ่งที่บาวโบเคยไปคือ ชลบุรีสายใหม่เนี่ยทางด่วนหมายเลข7นะท่านผู้ชมครับ งามคือกันจุดหนึ่งก็โอ้โห อลังการตื่นตาตื่นใจ นี่จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ย นายช่างที่จะมา ซ่อมแซมหรือว่า ก่อสร้างจุดที่ยังไม่แล้วเสร็จนะนี่ครับพี่น้องครับ ด้านขวามือบาบูนะ จะมีเจ้าหน้าที่แล้วก็จะมีนายช่างนะ ที่มาทำการก่อสร้างนะครับ โอ้ย อิ่มอกอิ่มใจเด้เพียงได้เห็นก็มีความสุขแล้วเพียงได้เห็นก็มีความสุขแล้ว นี่คือประเทศไทยนี่คือไทยแลนด์นี่คือไทยแลนด์ ถ้าอยากเห็นก็ต้องมา ถ้าอยากมีความสุขก็ต้องมา นี่แหละเพิ่นบอกว่า อยากเห็นความเจริญนะฮะ ในชาตินี้นะฮะไม่ต้องรอชาติหน้าต้องมาที่ประเทศไทยต้องมาที่ไทยแลนด์ แน่นอนคนที่บ่เคยมาต้องบอกกันเลยว่าขนลุกซู่แน่นอนเลยนะฮะ ถ้าได้มาเห็นประเทศไทยนี้ จะบอกกันเลยว่าติดใจหลงรักแน่นอน นี่เลยนี่เลยนี่เลย โอ้ งามหลายงามหลาย งามแฮงอ่อนซ้อนแฮงอ่อนซ้อนหลายมุมนี้จะเป็นธรรมชาติเลยพี่น้องครับ จะมองเห็นภูเขา และเห็นความศิวิไลซ์ของถนนเชื่อมต่อไปอย่าง ธรรมชาติ โอ้ สำหรับ ท่านใดที่มักการเดินทาง มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ๋ย บอกว่าบ่ผิดหวังแน่นอนมาช่วงเช้ามาช่วงแลงจะเป็นธรรมชาติที่งดงามจะเป็นช่วงบรรยากาศที่ไม่ร้อนอบอ้าวช่วงเวลาเช้าช่วงเวลาบ่ายช่วงเวลาเย็นเด้อ ทุกท่านเอ๋ย พู้นนะพู้นนะพู้นนะ ภูเขาใหญ่ภูเขาสูง โอ้โห ตอนนี้บ่าวเองอยู่ที่กิโลเมตรที่90แล้วท่านผู้ชมเอ๋ยนะ อีก6กิโลเมตรนะฮะก็จะเป็นจุดสิ้นสุดของ ทางหลวงพิเศษแห่งนี้ ทางหลวงพิเศษมอเตอร์เวย์ M81 นั่นไงภูเขานั่นไงภูเขา ป๊าโธ่ เกือบ1ชั่วโมงพี่น้องเอ๋ยนะแต่บ่ฮอด1ชั่วโมงนะฮะบ่าวโบเองถือว่าเดินทางมาตั้งแต่ 7:59 นาทีนะฮะ ตอนนี้ 8:48 นาที นะฮะบ่ถึงชั่วโมงเลยพี่น้องเอ๋ยนะบ่ถึงชั่วโมง กับการเดินทางนะฮะอันนี้บ่าวโบขับรถกลับไปเรื่อยๆนะฮะ ขับรถแบบว่ากินลมชมวิวไปเรื่อยๆนะฮะ ก็ใช้เวลาบ่ถึง ชั่วโมง นะฮะ นี่คือความจริงนะท่านผู้ชมครับเนี่ย จะเห็นเป็นทุ่งนานะฮะซ้ายและขวาและก็จะมีทางยกระดับเนี่ยที่ เป็นทางธรรมดาที่เชื่อมต่อมาเพื่อจะมุ่งหน้าเข้าไปกรุงเทพนะฮะเข้าไปกาญจนบุรีนะฮะเข้าไปในตัวเมืองนะฮะด้านบนบาบูบนหัวบาบูนะฮะส่วนด้านล่างนี่ก็จะเป็น ทางหลวงพิเศษนะฮะ โอ้สุดยอดนะพี่น้องเอ้ยนะ บ่เบื่อนะฮะก็ถือว่า มี FC คนไทยบางคนนะฮะบอกว่ามาแต่หม่องเก่ามาแต่หม่องเดิมนะฮะรีวิวหม่องเก่ารีวิวหม่องเดิมนะฮะเจ้าบ่เบื่อบ่ซั่นเอ้ยนะ คือประเทศไทยนี่มันเป็นพื้นที่ที่แบบ ไปยามใดก็บ่มีความรู้สึกเบื่อพี่น้องเอ้ยนะ อยากไปตลอดเวลาอยากไปนั่งเบิ่งนะฮะ แต่ก็เรียนรู้ไปนำว่าคนไทยเพิ่นเก่งนะฮะ เก่งในความคิดแล้วก็ยังมาเก่งแล้วนะฮะ ยังก่อสร้างอีกได้อีกนะสุดยอดนะท่านผู้ชมครับนี่แหละแนวคิดของคนไทยเนี่ยนี่แหละคือไอเดียของคนไทยไอเดียสุดยอดไอเดียสุดเจ๋งนะจริงๆสิ่งที่บ่าวทึ่งและตะลึงนะท่านผู้ชมครับ โอ้โหคุณภูเขา ภูเขาพี่น้องเอ้ยภูเขา ถ้ามานะฮะมาในบ่ผิดหวังเลยล่ะ บ่าวเขาการันตีนะบ่ผิดหวังนะฮะ นี่ก็จะเป็นทางออกแล้วท่านผู้ชมครับนี่ ก็จะเป็นเส้นทางที่เป็นจุดสิ้นสุดแล้วนะ เป็นจุดสิ้นสุดของมอเตอร์เวย์แห่งนี้นะท่านผู้ชมครับเป็นทางออกนะเราก็สามารถตรงไปเลยนะฮะ เป็นด่านที่เพิ่นยังมีการก่อสร้างด่านเก็บเงินอยู่ยังบ่แล้วเสร็จนะเพิ่นก็เลยที่ว่าเปิดให้ใช้บริการ นะฮะท่านผู้ชมครับก่อนที่มันจะมีการสร้าง ด่านเก็บเงินให้แล้วเสร็จนะอันนี้จะเป็นด่านกาญจนบุรีนะท่านผู้ชมครับ ก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่บ่าวโบเองเดินทางมานะฮะเดินทางมาเห็นและสัมผัส ด้วยตาเนี่ยฮะ บอกเลยว่างามนะงามและอลังการน่าทึ่งน่าตะลึงกับสิ่งก่อสร้างของประเทศไทย ตะลึงและ จับใจและสวยงาม นะท่านผู้ชมครับ สุดยอดแห่งบ่าวโบเองก็จะไปทางพนมทวนก็แล้วกันนะฮะ ไปทางพนมทวน ซึ่งเป็นทางออกนะฮะ ที่บ่าวโบเองจะ เดินทางนะเพราะว่าจะไปไซโยกนะครับวันนี้จะไปไซโยกนะฮะถ้าฝั่งนี้กาญจนบุรีก็แสดงว่าก็จะไปตัวเมืองนะตัวเมืองกาญจนบุรี ก็ มาหอดนะฮะมาหอดสมดังตั้งใจคลิปวิดีโอนี้บ่าวโบเองก็ถือว่าแบ่งเป็น2 EP นะท่านผู้ชมครับเป็น2 EP ในการรีวิวเพราะว่า เกือบ1 ชั่วโมงนะท่านผู้ชมครับเกือบ1 ชั่วโมงของการเดินทางบ่าวโบเองก็เลยตัดเป็น2คลิปนะเพื่อ ให้ได้อรรถรสในการรับชมเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็ถือได้ว่า มาถึงจุดนี้แล้วครับท่านผู้ชมครับ มาถึงจุดที่ เป็นทางลงนะครับเป็นทางเชื่อมต่อที่บ่าวโบเองก็ รีวิวนะรีวิวให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะฮะ นี่เลยครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ถือว่า ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้กันแล้วกันเด้อเนี่ยท่านใดที่มักและชื่นชอบในการนำเสนอของบ่าวโบนะฮะก็อย่าลืมนะกดไลค์เป็นกำลังใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะสิ่งที่สำคัญ ซอยสนับสนุนบ่าวโบโดยการ บ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันพี่น้องเอ๋ยนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้สบายดีสวัสดีครับ